ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดบ้านถ้ำนะครับ วัดบ้านถ้ำนี้เคยมาครั้งหนึ่งเมื่อปีพ.ศ. 2557 นะครับ จะให้ดูความแตกต่างสำหรับคนที่เคยมาแล้วก็ดูวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงสถานที่เหมือนเดิมแต่มีความแตกต่างที่ท่านมาแน่นอนครับเพราะปี 2557 วัดบ้านถ้ำแห่งนี้ที่ผมมาไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ไม่มีรถจอดไม่มีร้านขายของที่ระลึกแบบนี้ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้คนเที่ยวเยอะคนเดินทางท่องเที่ยวเยอะครับ แล้วผมจะพา เพื่อนชม สถานที่ท่องเที่ยวนะครับว่าเป็นยังไง นี่เป็นสภาพ ทางเดิน ตู้บริจาคชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟ ก็เกินจะขึ้น ครับผมจะดู นี่ก็เหมือนวัดทั่วไป มีการถวายสังฆทานก่อนนะครับ ผมจะให้ดูบริเวณรอบๆก่อนจะเดินขึ้นนะครับ ก่อนจะขึ้น ก็ไม่รู้นะครับ
ขอเจริญพรญาติโยม
เอ้า มีเจริญพรญาติ
ที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรขอให้มีอายุวัณโณ สุขังพลัง
สามเณรน้อย ให้ศีลครับใส่แบงค์ไป 20 บาทครับ
ร่ำรวย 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 ตลอดกาลนานเทอญ
เอาครับเสียงในเฟรมฮะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ ว่าเป็นยังไง สำหรับคนที่เพิ่งเคยมาก็ ดูครับว่าแตกต่างกันยังไงก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนไว้ให้ด้วย นี่ผม จะให้ดูวัดบ้านถ้ำนี้ ก็เป็นวัดเก่านะครับเมื่อกี้อ่านใน นี่เขาบอกว่า มีตำนาน เกี่ยวกับเรื่องขุนช้างขุนแผนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นวัดเพิ่งสร้างขึ้นมา ทางเดินขึ้นก็แอ่นเหมือนกันครับ ทางโน้นก็ไม่มีอะไร จะให้ดู รอบๆบริเวณนะ ก็มี ท้าวเวสสุวรรณแหละครับที่ใหม่ เห็นไหมล่ะครับผมเคยมา เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นข้างบนนะครับ ก็บันไดเดินขึ้น กว่าจะถึงก็สูงพอสมควรครับ จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับสำหรับ กำลังจะเดินขึ้นบันได วัดบ้านถ้ำนะครับ ตามมาด้วยกัน ครับมาครึ่งทางครึ่งทางครับครึ่งทาง ได้ครึ่งทางครับ เหลืออีกครึ่งทาง เดี๋ยวพอถึงตรงนั้นผมจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ผมจะถึงไฮไลท์ของวัดบ้านถ้ำนะครับ จะเป็นรูปมังกร ก่อนเดินขึ้นไป ไม่ จุดนั่งพัก เหนื่อย นี่เดินเข้าอุโมงค์แล้วครับ ขอพักแป๊บนึง ดู ข้างล่างครับ วัดบ้านถ้ำนี้ สร้างมานานแล้วนะครับชุมชนบ้านถ้ำมีมานานแล้ว มีการกล่าวไว้ในเรื่องขุนช้างขุนแผน ไอ้เมฆดำ หรือ กระดูกดำ ให้กระดูกดำ มีกล่าว ไว้ในเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนอยู่ แสดงว่าวัดนี้มีขึ้นมานานแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นตามน้อง เข้าไปนะครับ ไปเรื่อยๆตามอุโมงค์ ทางเดินขึ้นวัดบ้านถ้ำนะครับ เนี่ย เดินตามอุโมงค์ขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย ดูครับดู เดี๋ยวถึงข้างบนผมจะให้ดูอีกทีนึง จริงๆแล้ว ทางเดินขึ้นมาสูงนะครับ ผมพักหน้ากล้อง มาเอาตรงปลายเลย จะให้ดูว่า เป็นยังไง เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ย เฮ้ย
มันเยอะ
โอ้โห สูงครับสูง กว่าจะขึ้นมาได้
มาวันอะไรวะเนี่ย
ทางนั้นก็คือ แม่น้ำแม่กลอง
วันนี้มาวันอะไรวะ
วันจันทร์
ทำไมมาวันที่ร้านค้าเขาปิด
ดีแล้ว
ร้านค้าเขาเปิดเลย
อันนี้นะครับ ผมไม่รู้จะไปจุดไหน ขึ้นซ้ายต่อครับ ประตูถ้ำ หลวงพ่อใหญ่ ชินราชครับ แม่ย่าบัวชี อันนี้ มีความเกี่ยวพันกับ เรื่องขุนช้างขุนแผนอยู่นะครับ นี่ครับ มีการกล่าวถึง เรื่องไอ้กระดูกดำ ใน เสภากร เรื่องขุนช้างขุนแผนอยู่นะครับ ไอ้กระดูกดำเนี่ย ทางประตูถ้ำ ไหว้ ผมไม่แน่ใจฮะขอข้ามนี่เลย ก็เป็นถ้ำครับ ก็ผมก็เคยขึ้นมาจุดนี้เหมือนกันครับเมื่อ ครั้งมาคราวที่แล้ว แต่ก็ได้แค่ดู ก็ไม่ได้ละเอียด อะไรมาก นี่เขาให้ถอดรองเท้านะครับจุดนี้ ให้เดินเข้าไป ก็เป็นชุมชนเก่าสมัยเก่าฮะ คนโบราณก็ อาศัยอยู่บนนี้จริงๆอันนี้ขึ้นไปอีกไกลไหมครับนี่
ก็แค่ตรงนี้อ่ะ
แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ จะเห็นบันไดนี้เนาะ เป็นถ้ำ ที่ทะลุฮะ ไม่มีหลังคาปิด ของถ้ำ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็น่าจะสุดประมาณเท่านี้ พระพุทธชินราชใหญ่ บน วัดบ้านถ้ำ อำเภอบ้านม่วงจังหวัด กาญจนบุรีครับ วัดนี้มีความเกี่ยวพัน กับขุนช้างขุนแผนอยู่พอสมควร ในบทขับเสภามี การกล่าวถึงท้าวกระดูกดำในเรื่องขุนช้างขุนแผนอยู่วัดบ้านถ้ำนี้ครับ ให้ชมบริเวณ รอบๆวัดบ้านถ้ำนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ครับ วัดบ้านถ้ำครับบ้านเขาถ้ำ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี มีโอกาสก็มาเที่ยวครับ ให้ชมคร่าวๆครับ เป็นหินยอกหินย้อยปะการัง บ่าย 2:30ครับ โอ้เดินขาลากเหมือนกันครับ มีมือเหมือน เท้าจะบวมเขาค่อยถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ก็เดินเข้าไป เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นข้างบนด้วยนะครับว่าข้างบนคืออะไร นี่ครับ ถึงยอด น่าจะเป็นมณฑปเจดีย์สีเหลืองครับ ถ้าขึ้นไป เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเรื่อยๆจริงๆแล้วระยะทางที่เดินขึ้นมาไกลนะครับ ผมพักกล้องเป็นช่วงๆ มันก็เลยดูมันสั้น ผมใช้เวลาเดินขึ้นมา กว่าชั่วโมงแล้วครับถ้ำนี้ ก็ดู ได้ดู ครับทางขึ้น เอาประมาณนี้ ขึ้นไปเช้าเย็นกลับนะครับ มืดผมก็ขับรถกลับบ้าน จะประมาณนั้น อันนี้น่าจะขึ้นไปตรงเจดีย์ครับ จุดตรงนี้จะสูงชัน เดี๋ยวผมจะพัก กล้องไว้นิดนึง ก็เดินออกจากถ้ำก็มา โผล่ทะลุถึงสันเขาครับ ก็จะเห็นวิวนี้ครับ สวยงาม ดูจุดนี้สวยงามมากครับ